โอ้ยเป็นยังไงลูก ปวดหัวปวดมากไหมอู้ตัวร้อนหมดเลยตัวร้อนมากเลยนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้หน่อยนะลูกนะ เนาะ วันนี้ไปโรงเรียนไม่ได้นะลูกเนาะ
นี่ใช่บ้านเด็กหญิงพลอยหรือเปล่าคะ
ใช่จ้า
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูมาเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ
เชิญค่ะคุณครูเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
พอดีน้องไม่สบายวันนี้ไปโรงเรียนไม่ได้อะค่ะเป็นไข้อะค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ น้องไข้ขึ้นสูงนะคะเนี่ย ทำไมไม่พาน้องไปหาหมอคะ
คุณพ่อไปออกสามล้อค่ะไปหาเงินอยู่ตอนเย็นคงได้เงินมาพาน้องไปหาหมอค่ะ
อ๋อ ต้องรอตอนเย็นเลยเหรอคะ น้องเขาไข้ขึ้นสูงน่าจะรีบพาไปนะคะ
ตอนเย็นนั่นนะคะคุณพ่อถึงจะมาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เงินมาสักกี่บาทนะคะ
อืม
ก็เช็ดตัวรอไปก่อนค่ะ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ครูว่าแม่คุณแม่พาน้องไปหาหมอเลยดีกว่าค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรมากกว่านี้เนาะ
คงไม่เป็นไรมั้งคะรอคุณพ่อก่อนก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องเขา
มัน จะรบกวนคุณครูเปล่าอะค่ะ
จะเป็นหนักค่ะไม่เป็นอะไรค่ะ ยังไงพาน้องไปหาหมอก่อนดีกว่า
เอาอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณครู
ค่ะ
ดีนะลูกเดี๋ยวเราจะไปหาหมอกันเนาะคุณครูให้สตางค์มา
งั้นไปรีบไปหาหมอ
คุณครูสงสารน้องนะลูกนะถ้ายังไงน้องไปถึงโรงเรียนแล้วน้องก็ไปขอบคุณคุณครูนะลูกนะถ้าน้องหายนะคะ
สำล้อคะ ถ้าจะไปปากซอยนี่คิดเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบบาทครับ ไปนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ น้องพลอยเป็นไงบ้างลูก หืมน้องพลอยเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
นี่พ่อได้เงินมาแล้วลูก เดี๋ยวแม่พาลูกไปหาหมอ เดี๋ยวจะไปซื้อยามากินก่อนก็ได้ นะ
ไม่ต้องแล้วมั้งพ่อ
เอ้าทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้คุณครูประจำชั้นมาเยี่ยมน้องพลอย แล้วคุณครูสงสารน้อง คุณครูกลัวน้องไม่สบายไปมากกว่านี้ ก็เลยให้เงินไว้ แม่ก็เลยไปซื้อยามาให้น้อง
ครู
ก็เลยให้น้องกินยาตัวนี้ดีขึ้นมาครูประจำชั้นน้องพลอยไง
ครูที่ไหน
เมื่อกี้นะเขาใส่ชุดข้าราชการด้วยนะพ่อ เดินออกไปเมื่อกี้เนี่ย พ่อไม่เดินสวนคุณครูเหรอ ไม่เจอคุณครูหรือ ตัว สูงสูงหน่อย สวยๆหน่อยนะพ่อ ไม่เจอเหรอ
มีอะไรหรือโยมมาวัดแต่เช้าเลย
ครับหลวงพ่อครับ ผมอยากจะบวชครับ
โยมมีความผิดอะไรหรือ
คือผมรู้สึกผิดครับ เพราะว่าผมได้ฆ่าคนตาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อครอบครัวผม ผมอยากจะบวชเพื่อที่จะลบล้างความผิดของผมครับ
โอโยม โยมทำความผิดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วจะมาขอบวชเพื่อหนีความผิดนั้นไม่ได้หรอก โยมต้องไปรับโทษตามกฎหมายบ้านเมืองเสียก่อน แม้ว่าการรับโทษนั้นจะทุกข์ยากสักเพียงใด โยมก็ต้องทนเอา โยมจงไปรับสารภาพซะ ศาลท่านก็คงมีเมตตาลดโทษให้บ้าง หากโยมพ้นโทษเมื่อไหร่แล้วค่อยมาบวชนะ
ครับหลวงพ่อ
ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม